สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ วันนี้ก็มีงานท้ายไม้ทรงมือสอดสวยๆมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ ปกติช่วงนี้ก็จะทำแต่หน้าไม้นะหน้าไม้ พอดีไปเจองานท้ายไม้ทรงมือสอดสวยๆลายแบบนี้ก็ ไปเจอไอตัวชุดเฟรมตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นของสะสม สั่งไว้นานแล้วนะครับ นี่ เป็นแกะสลักนะครับเนี่ยแกะสลักลายสวยมาก มีชุดเดียวนะครับสำหรับชุดเฟรมตัวนี้เป็นงานแกะสลัก ก็กะว่าเดี๋ยวจะทำสีแล้วก็มาใส่กับท้ายไม้ตัวนี้แหละนะครับ ทรงคลาสสิกสวยๆอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ เพื่อนๆท่านใดที่เบื่อทรง พลาสติกอย่างนี้แล้ว นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็น ทรงนี้ก็ สั่งได้เลยนะครับ มันก็จะเข้ากับเกือบทุกไกนะครับ เพราะว่าไกส่วนมากทรง NP เนี่ย ตัวชุดไกเนี่ยมันก็จะ ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้ช่างจะทำไว้ให้มันอมได้เกือบทุกไกนะครับ เนี่ย ประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ อากาศครึ้มหน่อยวันนี้มืด กำคอ ซ้ายขวาได้หมดนะครับ มันจะมีร่องนิ้ว นี่สำหรับเหนี่ยวไกซ้ายได้ขวาได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ แอดไลน์นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไลน์ไว้ ในวิดีโอนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูของสะสม อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เพิ่งทำเสร็จ ตัวนี้จะเป็น งานก๊อปปี้ต่างประเทศนะครับ เห็นฝรั่งเขาทำก็เลยอยากทำบ้าง ดูแล้วมันกระทัดรัดดีเพื่อนๆ ตัวนี้ เป็น ครอบลำเก็บลมในตัวนะครับ ลมจะถูกเก็บไว้ในครอบลำนี้นะครับ แล้วก็ส่งเข้ามายิงในชุดยิงนี้นะครับ เวลาเราเติมลมตรงนี้ก็ ลมจะเข้าไปในลำกล้องตรงนี้เลย เข้าไปในลำกล้องตรงนี้ ไปเก็บอยู่ในนี้ ก็ถังหนึ่งจะยิงได้ประมาณ 35 นัด นะครับ เป็นครอบลำเก็บลมในตัว เห็นต่างประเทศเขาทำมันดูกระทัดรัดดีนะครับ ก็เลยเอามั่งนะครับ มันก็เบาดีนะครับ เนี่ยทั้งตัวใน2 โล 6เพื่อนๆ2 โล 6 Tactical นี่ใส่ M6 ไปเลยล้ำๆ ท้ายพับได้นะครับตัวนี้ ทำเล่นเองเลยนะครับ ก็ ลำกล้องภายในก็เป็น ลำเกลียว 20 เกลียวนะครับ ก็แม่นมากนะครับ ระยะ 30 เมตร 50 เมตรนี่โอ้ยิงหัวเลยนะครับ ตัวนี้ เสร็จหมาดๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆ รุ่นใหม่ล่าสุด MJ Tactical พับท้ายแล้วก็กระทัดรัดนะครับนี่ ท้ายพับได้ ท้ายนี่คิดถึงสมัยก่อนเลยนะครับนี่ ทรงปรับแก้มนี่โอ้โหสมัยก่อนนี่ฮิตมากนะครับ หากันไม่ทันเลยทรงนี้ สุดยอดล้ำมากนะครับหนักนิดนึงแต่ว่ามันเท่ ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยสมัยก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วย งาน ท้ายไม้สวยๆแบบนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ